ลูกไหนใหญ่ผมก็จะเก็บ ลูกนี้พอกินได้แล้ว ยัง ครับสวัสดีครับ อยู่กับเสขางบ้าน channel อยู่กับตะนวยนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาเก็บพุทรากินครับพุทราจัมโบ้ครับ ผมปลูกไว้ก็นี่แหละครับโรงเรือนประกาศโรงเรือน บ่อสีนี่แหละครับ เก็บกินเรื่อยเลยครับ <laughs> วันละลูกสองลูกครับ พอได้กินครับ ผมตัดเขากินจะหมดกิ่งเลยครับ ไม่ให้เขา ใหญ่ครับไม่ให้เขาสูงมากครับ เขาต้องต่ำพอห่อได้นี่ครับ มันเหลืออยู่กิ่งเดียวผมก็เลยห่อครับ ก็ได้เก็บกินทุกวันเลยครับวันละลูกสองลูกครับอร่อยครับ กรอบหวานมากครับ หวานกว่าที่เขาขายนะครับ <laughs> กว่าเขาขายมันไม่หวานนะครับ ไม่กรอบได้แต่นี่หวานกรอบมากครับ คอยทยอยเก็บกินไปเรื่อยครับไหนมันเกมากก็เก็บครับ ไปครับไปเก็บเลยครับ ครับนี่ครับอยู่ก็หนาโรง ประกัดโรงบอนสีนี่แหละครับนี่ครับ ครับ <coughs> ครับภาษาครับ เก็บกินมากเลยนะครับกิน จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆครับ ลูกไหนใหญ่ผมจะเก็บ ของลูกนี่พอกินได้แล้วนะครับ เก็บครับ มาหาดูอันนี้ยังนะครับ พวกนี้ยัง ครับของลูกนี่เขาพอเก็บแล้วครับ นี่ครับ ยังนะครับ ยัง ยัง สองลูกนี้เดี๋ยวค่อยเก็บครับวันลูกนี้มันลื่นค่อยเก็บ ลูกต่ำๆนี่ เก็บลูกนี่นะครับ เก็บได้เลย นี่ครับ โอเคแล้วครับลูก ลูกนี้เนาะ ลูกนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับ สี่ลูกก็พอแล้วครับ ครับสี่ลูกก็กินไม่หมดแล้วครับ ไอ้สี่ลูกนะครับ เก็บแค่สี่ลูกครับ นี่ครับพอได้กินนะครับ <coughs> สี่ลูกนี่ก็อิ่มแล้วครับ กิน กรอบหวานครับอร่อยครับ ผมก็เก็บกินเรื่อยแล้ววัน <laughs> สามลูกสี่ลูกอย่างนี้แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ พุทราจัมโบ้ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ